ที่ครับเราถามมุมที่ดีที่สุดทำให้ดูเสื้อที่เราใส่มันเด้งหน้ามากมันเด้งตั้งแต่บนเวทีแล้วผมรู้สึกว่าเหลืองมากเลยใช่มันเหลืองกว่าของจริงวันนี้ใส่ตัวไปตีขนมช็อตครับผมขนมช็อตร่าสุดก็คือเปิดเปิดเผยแล้วเนาะว่าแบบว่ามารับหมดกับไฟฟ้าครับผมไม่งั้นถามว่าเขาดิวมาตอนไหนครับเขาดิวมาตอนไหนจริงๆเราคุยกันมาประมาณสักพักหนึ่งแหละประมาณ3-4เดือนเอ่อแล้วก็ คือเราได้เห็นตัวบทแล้วรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ชาร์เลนจ์มากแล้วก็แบบได้เข้าไปแคสกับพี่บอสแล้วก็คือเป็นประสบการณ์แคสที่แบบผมไม่ได้แคสอะไรแบบนี้มานานมากแล้วแล้วก็พอเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกว่าไว้มันได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออแบบก็คือไม่ต้องผ่านกระบวนการแคสติ้งเพื่อให้รู้ว่าเราเหมาะกับบทใช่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 อะไรมันอะไรมันก็ความน่าสนใจในบทบาทครับ ก็ก็จริงๆมันมันมันโกมันไปนอกจากบาร์วีที่เราเคยทำไว้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย <c oughs> แล้วก็ตัวบทมันมีการพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ไดานามิกของเรื่องอ่ะมันแบบค่อยๆไล่จนไปถึงแบบจุดที่มันแบบไม่น่าจะไปถึงได้ในช่วงแรกของหนังอะไรเงี้ย <c oughs> แล้วก็ตัวบทมันมีความแบบที่เราเดาไม่ออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีความใหม่ บวกแล้วมันก็มีความเป็นไทยด้วยอะไรเงี mm ้ยเออผมรู้สึกว่ามันมีเออเอเลเม้นท์ที่มันแบบน่าสนใจเต็มไปหมดเลยในในนั้นคืว่าเพราะมันเกี่ยวกับ LGBT คือเพมันคืออหนึ่งนโหนดที่เราตัดสินใจว่าเราอยากใช่ใช่คือมันเป็นเป็นประเด็นที่ผมพูดมาตลอดในในทุกๆครั้งท, mm hmm. ที่ที่มีโอกาสอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่าก็ดีนะถ้าเราได้ represent ในการพูดเรื่องนี้แทนคนที่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้อะไรเงี mm ้ยออที<ๆ>่จริงได้มีโอกาสคุยกับเมย์ไหมคะว่าทำไมเขาถึงแบบตัดสินใจว่ามาเป็นเราอะไรเงี้ยผมคุยนะ mm hmm. ตอนแรกผมรู้สึกว่า ผมเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คุยคุยกันมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเหมือนแบบจากการได้ดูวิดีโอแคสอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเราคิดว่านี่คือเป็นเวอร์ชันที่เขารู้สึกว่าอยากจะเห็นในในในหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าบทมันถูกปรับใหม่แล้วก็แก้ไขมาใหม่หมดอะไรเงี้ยรีไรต์หมดอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าก็อยากลองทํามันดูด้วยด้วยด้วยแม้ว่ามันจะชา a เลนต์มากนะก็ตอนแรกเจนมีความกังวลเหมือนกัน กังวลมากเมักังวลเพราะอะไรเพราะกระแสหรือว่าเพราะอะไรไม่กังวลเพราะว่าตัวบทมันชาร์จเลชมากครับผมแล้วก็ผมมีเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่ได้เยอะแบบเป็นห้าหกเดือนอะไรเงี้ยมันมีเวลาเตรียมตัวประมาณหนึ่งแล้วก็แล้วก็การที่จะต้อง transform ตัวเองไปเป็นคือเหมือนพองานเพลงอ่ะมันคือการเป็นตัวเราใช่ไหมครับมันก็คือแต่งานหนักมันคือการทิ้งตัวเราแล้วไปเป็นคนอื่น อะไรเงรี้ยเพราะฉะนั้นมันมันชาเลนจ์อยู่ประมาณนึงแล้วใน,น,น,นที่เขามีปรับเปลี่ยนบทเจได้มีเสนอความคิดเห็นหมาหรือว่าได้ออกไอเดียอะไรเข้าไปาไหมจริงเขาเขียนบทมาเรียบร้อยแล้วพี่บอลพี่บอลปรับบทมาเรียบร้อยแล้วเราค่อยเรียกเราเข้าไปเข้าไปแคสยอะไรเงี<ม>้ยเออซึ่งก็ตอนแคสก็ก็เดาไม่ออกเลยว่าเรื่องจะเป็นยังไงเพราะมันเป็นแค่บางส่วนของของของหนังแต่ว่ามันเป็นก็เป็นบางส่วนที่น่าสนใจในในแต่ละภาคของหนังจริงๆเเองกกดดัันนมมพราาะว่็ เปลีจริงๆผมไม่รู้สึกว่ามันผมไม่รู้สึกว่ามันกดดันอะไรเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมจะกดดันผมกดดันกับเรื่องบทมากกว่าเพราะว่าในฐานะเป็นนักแสดงอ่ะมันคือสิ่งที่ต้องทำกันบ้างจริงคือตัวบทแล้วจะเป็นคนคนนั้นอ่ะในหนังเรื่องนี้ได้ยังไงอย่างนั้นมากกว่าไม่ได้ไปถามเจฟส์เจีส์กดดันในเรื่องคารคเตอร์ไหมเพราะว่ามันจะต้องผิดดําคนหัวเออจริงๆมันมันไม่เชิงกดดันครับแต่ผมไม่อยากเห็นตัวเองในแบบนั้น ผมรู้สึกว่าอยากจะแบบคือจะต้องไปเป็นคนอื่นอะ่ะมันก็ต้องไปเป็นคนอื่นจริงมันต้องทิ้งตัวเองไว้ที่หน้าเซตแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปจริงๆแล้วก็อยากจะ t r a n ฟอร์มไปเป็นแบบอีกคนหนึ่งที่ไม่มไม่ไม่ใครเคยเห็นอะไรเงี้ยตัวตัวเจนจะ t r a n ฟอร์มไปสุดแค่ไหนอบกับว,ว่ายอมจริงไหมอันนี้อ,อาจจะต้องซื้อบัตรบัตรเข้าไปดู แต่เราคิดมีภาพในหัวแล้วใช่ไหมถ้าเราจะต้องมันต้องมีคาแรคเลเราเรามีการคุยกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมเรื่องโกลหัวเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเราไม่ติดกับเรื่องสมุนทุเรียนใช่ไหมผมชอบกินทุเรียนมากนะผมชอบหมอนทองมากเลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะรู้เรื่องนี้มาก็เลยเรียกผมไปแคส์หรือเปล่าอันนี้ก็เริ่มานักแล้วหน่เนี่ยอน่าจะช่วงปลายปลายปีหรือต้นปีปีที่จะถึงเนี่ยมันเก็บตัวยังไง้ังมีเวิร์กช็อปหรืออะไรเงี้ยบ้างไหมเพราะว่าเราต้องได้กับคุณพระเหมือนไครับช่วงนี้ก็น่าจะต้อองนนก่อน อ่าใช่แนะนะนะนำไปกันนอนอ่าพอ <c oughs> ไไม่ค่อยได้นอนเลย <c oughs> ไม่ค่อยได้นอนเออคือจริงๆไม่ครับช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพี่แพร์เรื่องของการแบบว่าลูกในในหนังจะเป็นยังไงต่างแบบไหนอะไรเงี้ยที่พี่ฟูม,มีการผิวสีแทนมีมีการแบบทานฟอร์มอะไรในในเรื่องบ้างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็สนุกนะสนุกผมไม่เคยแบบวิร์กที่มันแบบ ขนาดนี้ไม่กยอมเลยแต่งว่าสุวท้ายที่จะไปถ่ายทำนี่คือเจฟอาจจะหายจากงานเองเไปเลยไมหมหรืออะไรไม่ครับผมยังทําอยู่นั่นคือ,อ,อสิ่งที่ชาร์ลเลนประมาณหนึ่งนะออที่ที่เราต้องแบบทําทุกอย่างไปในเวลาเดียวกันด้วยอ,อะไรเงี้ยใช่จริงลุกที่เปลี่ยนไปคือเราจะต้องเปลี่ยนอะไรหรือว่าเอาใช้เอฟเฟกต์เข้ามาแตรงเพิมมีผมว่ามันน่าจะมีหลายแบบมันน่าจะมีเปลี่ยนไปเลยด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกด้วยครับผมแต่นี้เขายังไม่ได้เวิร์ h ช็อะไรหรือป่ายังไม่ได้เวิร์ k ช็อปแต่ว่าผมมาเห็นบททั้งเรื่องของเรื่องนี้ละแล้วก็ มันก็สุดจริงๆมันแบบไปสุดจริงจริงในในเวของมันเลยอัในแง่ของความตื่นเต้นที่ต้องร่วมงานกับฟ้าเราก็แบบตื่นเต้นมากแค่ไหนไม่บบการเจอการที่แบบยิ่งใหญ่นะจริงๆน่าตื่นเต้นนะมันมันผมรู้สึกว่าการได้ร่วมงานกับแบบไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในเรื่องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทุกคนเขามีเขาเป็นโปรเฟ s ชั o นอลกันหมดอิงฟ้าพีเตอร์หรือว่า whatever อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออการได้แชร์ experience ได้การทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็แจ้งจะเจ๋งดีอะไรเงี้ย ฝากให้ติดตามได้ดูเมื่อไหร่ครับผมสามารถคือตอนนี้ในเวิร์กช็อปน่าจะได้ดูกันน่าจะช่วงปลายปลายปีหน้าช่วงกลางกลางหรือปลายปลายปีหน้าอนี่เราบอกได้ไหมครับอะไรครับยังไม่มีกำหนดฉายอ๋อยังไม่มีกำหนดฉายนะครับผมนะครับผมก็ถามเลยตรงนี้ครับผมรับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ